ครับกราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่าน เลขาธิการสภาอุตสาหกรรมและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับผมณรงค์พงษ์พิสินนะครับผู้บัญชาการเรือนจำกลางฉะเชิงเทราในส่วนของเรือนจำเองก็เป็น แหล่งรวมของกำลังแรงงานของ ส่วนหนึ่งนะครับที่ก้าวพลาดเข้าไปอยู่ในเรือนจำนะครับแล้วก็เมื่อเขา ก่อนที่จะออกจากเรือนจำเนี่ยเราก็ได้มีการเตรียมความพร้อมให้เขาทางด้านอาชีพนะครับทางด้านทักษะ แล้วก็มีภาคอุตสาหกรรมที่เข้าไปร่วม ในการฝึกทักษะวิชาชีพก็มีของบริษัทไม้จักรยานนะครับแล้วก็ ยังมี บริษัทอื่นๆอีกก็คือเกี่ยวกับเรื่องการทำ พับถุงกระดาษบ้างเรื่องการ
ไม้จักรยาน สวัสดีครับ
พับแบงก์ กาโม่อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ในทางในในเรือนจำก็เป็นแรงงานผู้ขังที่ยังว่างงานอีกเยอะ
ไม้จักรยานไม่มา อื
นะครับถ้า
ม
ทางภาคอุตสาหกรรมนะ อยากจะเข้าไป จ้างหรือใช้แรงงานผู้ขังที่ สามารถเอา วัตถุดิบต่างๆเข้าไปทำข้างในเรือนจำเนี่ย ก็สามารถติดต่อกับทางเรือนจำได้นะครับเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมออกสู่สังคมนะครับอย่างของไม้จักรยานเนี่ยก็เพิ่มทักษะโดยเอาการประกอบจักรยานเข้าไปให้ผู้ขังได้เพิ่มทักษะความสามารถแล้วก็เมื่อออกไปเมื่อเขาปล่อยตัวออกไปแล้วเนี่ยทางบริษัทก็ พร้อมที่จะรับเขาไป ทำงานที่โรงงาน ข้างนอกนะครับตอนนี้ก็มีหลายคนที่ ที่ที่ไปทำอยู่ในบริษัทของไม้จักรยานก็อยากจะประชาสัมพันธ์ให้ทางภาคอุตสาหกรรมว่า ถ้า มีบริษัทหรือทางภาคอุตสาหกรรมจะไป ไปไปจ้างหรือไปเพิ่มทักษะให้เขาเพื่อจะออกสู่ภาคอุตสาหกรรมก็ก็ยินดีนะครับแล้วก็ยังมีกลุ่มแรงงานอีกอันหนึ่งก็คือ สามารถออกไปทำทำงานที่สถานประกอบการแบบไปเช้าเย็นกลับ ก็มีนะครับ
เดี๋ยวคุยเรื่อง
ก็เผื่อทางสถานประกอบการต้องการแรงงานเราก็มีพร้อมครับขอบคุณมากครับ
ถนนด้วยนะ ซอยน้ำแดงอ่ะ อื่นๆ